กองอยู่
ผมยังกองอยู่ครับมีถังน้ำมันมีกระดาษลัง
เคมีมีไหม
เคมีก็มีมีมีครับ อยู่ด้านหลัง อยู่ด้านหลัง
แล้วเราอยู่กันมาสิบปีไม่ไงที่มันเป็นสมบัติ
ยังมีใบยังมีใบอนุญาตเป็นรองสี่เนี่ยเป็นของโรงงานแต่ว่าเขาไม่ได้ผลิตเขาไม่ได้จำหน่าย
ก็ใช่ทั้งนี้เราคือตัวเงื่อนคุณเสียค่าเคมีสารพวกเคมีมีไหม
สวัสดีครับ
ไม่ใช่เชื้อเพลิง
มันก็จะไหม้ได้ง่ายแล้วเนี่ยเนาะ
ใช่กระดาษอะ
เออทำไมเขาไม่เคลื่อนย้ายล้างแล้วเนี่ย
มีสองโกดัง แบบว่ามันเต็มแล้วอ่ะ
เราเราแยกเราจะต้อง
ใช่ครับนายนี่มี นี่กัน
บึ้มเลย ให้ให้เป็นบันทึก ได้ใช้อำนาจการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยสั่งงับยับยั้งได้ แล้วกฎหมายตัวอื่นเดี๋ยว แต่ว่าก่อนไปได้แต่เวียนนี้ยังมีสารเคมี อันนี้เป็นพื้นที่ของมับกับคือว่า ดูก่อนอันนี้ผมจะให้ บันทึกปากคำ
ทราบสมมติหกหนึ่ง
บรรยายเจ้าของ
ปสี่ตรวจการจราจรในเขต
ป้องมันจะไม่ให้เกิดต่อ แล้วส่วนส่วนเคมี ครับ จะเป็นเคมีไม่ การตรวจวิเคราะห์ด้วยว่าแน่ใจ ลงปักลงมาด้วยยัง วางคงพวกเคมีที่เป็นผมไม่ได้คงประสาน จะอำนาจในตรวจเลย
แต่ที่บอกว่ามันคือไม่มีคนดู
ปรากฏว่าประสานทาง
ว่ามาตรวจได้เลย
ตรงนี้มีคนเฝ้าอยู่หรือเปล่า
มีครับมีมีมีซึ่งมีภรรยาท่านอยู่เพราะว่าเมื่อวันที่ยี่สิบแปดนี่ผมมาผมมาผมมาดูสักหกโมงแล้วเสร็จปุ๊บก็รายงานท่านผู้ว่าวันที่ยี่สิบเก้าผมให้น้องผมมาดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ทำบันทึกถึงผู้ว่าว่าต้องเข้ามาดูเผื่อมันเกิดอุบัติเหตุเหมือน กับของอยุธยาเนี่ยเพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงด้วยครับมันสุ่มเสี่ยงด้วยนะครับแล้วก็มีหนังสือแจ้งโรงงานแล้วว่าให้รีบกำจัดบำบัดและ ออกไปในนอกพื้นที่โดยเร็วอย่างนี้ครับ ก็เลยวันนี้ท่านผู้ว่าห่วงใยก็เลยเอาคณะมาดูที่ข้อเท็จจริงครับ
เบื้องต้นที่ข้อมูลเนี่ยมันมีกี่สาร กี่ประเภท พอจะมีข้อมูลตรงนี้ไหมที่จะลง
เอ่อต้องดูรายละเอียดวันพรุ่งนี้อีกทีครับว่าในถังสองร้อยลิตรนี่มันมีสารเคมีประเภทไหนบ้างเพราะอาจจะไม่ตรงกับป้ายที่เขียนไว้บ่งบอกตัวบ่งชี้ไว้
อ๋อยังยังมีความกังวลในจุดนี้อยู่ว่า
ครับแต่ในข้อกฎหมายของพรุ่งนี้ผมจะไปแจ้งความที่โรงพักครอบครองวัตถุอันตรายโดยไม่ได้ขออนุญาตครับ
อ๋อพรุ่งนี้จะเข้าแจ้งความนะ
ครับครับ
สวัสดีครับนะ สายปพ